ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อย่าพลาดเหมือนพี่ พอแกสคอยเตือนมาคัส แรชฟอร์ดรีบปรับปรุงตัวเอง พอแกสคอยอดีตยอดกองกลางชาวอังกฤษเตือนมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าให้รีบปรับปรุงตัวเองให้ได้ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ทำพลาดเหมือนตน สมัยที่ยังเป็นนักเตะอยู่นั้นแกสคอยถึงขั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ แต่เขาเป็นคนที่มีนิสัยปาร์ตี้หนักมาก และชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก จนทำให้ฝีเท้าของเขา drop ลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งแรชฟอร์ดก็เพิ่งตกเป็นข่าวฉาวกับการที่ไปปาร์ตี้เป็นเวลาหลายชั่วโมง จนมีสภาพเมาหนักและลงซ้อมกับทีมไม่ได้ แกสคอยบอกว่าผมชอบมาคัส แรชฟอร์ดมากๆ ในทีมชาติอังกฤษเขาเป็นนักเตะคนโปรดของผมเลย แต่คุณสามารถบอกได้เลยว่าตอนนี้หลายอย่างของเขามันกำลังเป็นไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ถ้าทำได้ผมก็จะบอกกับเขาว่าอย่าทำพลาดแบบฉันเด็ดขาด เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมรอบๆตัวเขา รวมถึงจากสตาฟเพื่อทำให้เขาเข้าที่เข้าทาง บางครั้งคนเป็นนักเตะจะเจอปัญหากับเรื่องนอกสนามได้ เขาเป็นนักเตะชั้นยอด เขากำลังอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ และกำลังได้เล่นให้บ้านเกิดของตัวเอง แต่เขากลับยังดูไม่มีความสุขซะอย่างนั้น ผมเชื่อว่าเขามีประเด็นกับผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮากอยู่บ้าง เขาไม่ได้ฉลองประตูในแบบเดียวกับที่เคยทำ เขาทำเรื่องแย่ๆจนทำให้โดนปรับเงินเหมือนกับที่ผมเคยทำตอนอยู่ลาซิโอ การต้องตกเป็นที่สนใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยถึงอาการบาดเจ็บของลีซโดมาร์ติเนสที่โดนเปลี่ยนออกในช่วงท้ายเกมที่ทีมบุกชนะวูฟแฮมตัน 4-3 ว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อน กองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาเจอกับอาการบาดเจ็บหนักถึงขนาดต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเพิ่งหายกลับมาลงสนามได้ แต่ในเกมที่โมลินิวเจ้าตัวโดนถอดออกช่วงท้ายเกม โดยมีภาพที่ต้องใช้น้ำแข็งประคบที่ข้อเท้า และมีสายรัดสร้างความกังวลให้กับแฟนบอล อย่างไรก็ตามทางเทนฮากพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนลีซโดออกจากสนามว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง นั่นเป็นสิ่งที่ต้องระวังผมเปลี่ยนเขาออก ซึ่งที่จริงแล้วผมต้องเปลี่ยนลาสมุทฮอยลุนเพราะเขาวิ่งไม่ออกแล้ว แต่จากนั้นเราต้องการคนที่เล่นลูกกลางอากาศเป็นพิเศษ เทนฮากกล่าว เราส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาเพื่อเพิ่มพลังสำหรับการเล่นลูกกลางอากาศ และโอมารีฟอร์สันลงมาแทนราสมุทนอกจากนี้เทนฮากยังพูดถึงความฟิตของกาซิเมโร่หลังลงเล่น 73 นาทีในเกมนี้ด้วยว่า ผมรู้สึกยิ่งเขาลงเล่นมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งดีขึ้น แต่เขาต้องได้ลงสนาม เขาจะได้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งนั้นสำหรับในตอนนี้ แฟนบอลว่าไง สื่อเผยมูรินโญ่สนใจกลับไปคุมแมนยูอีกครั้ง เดลิเมลสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าโชเซ่มูรินโญ่สนใจกลับไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง กุนซือชาวโปรตุเกสว่างงานหลังถูก AS โรม่าไล่ออกจากตำแหน่งกุนซือ โดยที่ผ่านมาเฮดโค้ชวัย 61 ปีประสบความสำเร็จมากมายในอาชีพ โดยเฉพาะการคว้าแชมป์รายการสำคัญมากถึง 26 สมัย เขาผ่านการคุมทีมอย่าง FC ปอร์โต เชลซี อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ รวมถึงเคยคุมแมนยูไนเต็ดระหว่างปี 2016 ถึง 2018 เมื่อเข้ามาแทนที่หลุยส์ฟานเกาอีกด้วย มูรินโญ่พาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและคาราบาวคัพในฤดูกาลแรกที่คุมทีม ส่วนฤดูกาลที่ 2 เขาพาทีมปีศาจแดงจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งเจ้าตัวถึงกับบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ดีที่สุดในอาชีพผู้จัดการทีมของตัวเองเลยทีเดียว ล่าสุดมีการอ้างว่ามูรินโญ่อยากกลับไปแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง เนื่องจากคิดว่างานยังไม่เสร็จสิ้นดี รายงานเพิ่มเติมระบุว่ามูรินโญ่ตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับเซอร์จิมแรตคลิฟและอินีออส แรตคลิฟและทีมงานใหม่ของเขาจะเข้าควบคุมการดำเนินงานด้านฟุตบอลของสโมสร และจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้จัดการทีม เอริค เทน ฮากตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักเนื่องจากสโมสรที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ จนคะแนนห่างจากท็อปโฟร์มากขึ้นเรื่อยๆ แถมตกรอบแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพอีกด้วย สิ่งที่จะบังเกิดกับแมนยูหากมูรินโญ่คัมแบ็กขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าสื่ออังกฤษที่เชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเดลิเมลรายงานว่าโชเซ่มูรินโญ่สนใจอยากจะกลับมาสวมบทกุนซือปีศาจแดงอีกรอบ หลังจากที่เซอร์จิมแรตคลิฟเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของแมนยูไนเต็ด ทันใดเด็กผีจำนวนมากก็ขานรับว่าเอานะเอานะ เข้าใจว่าน่าจะเพราะเอื้อมละอาและทนไม่ไหวแล้วกับการทำงานของพ่อใหญ่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดคนปัจจุบันอย่างเอริค เทน ฮากจนหน้ามืด และนี่คือสิ่งที่อาจจะบังเกิดขึ้นหากผู้จัดการทีมเจ้าของสมญาเดอะสเปเชียลวันกลับมาคุมแมนยูไนเต็ดอีกรอบ 1. รูปแบบการเล่นเน้นผลการแข่งขัน เช่นเดียวกับพาร์คเดอะบัสด้วยความรัดกุมและระมัดระวังอย่างจงหนัก ซึ่งคงน่าเบื่อไม่แตกต่างจากแมนยูไนเต็ดจากการทำงานของเอริค เทน ฮากและนาทีนี้สักเท่าไหร่หรอก 2. ณ จุดนี้แมนยูไนเต็ดไม่ได้รับอนุญาตจากกฎ Financial Fair Play ให้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อกระชากดาวดังมาร่วมทัพ โชเซ่ มูรินโญ่จึงอาจไม่ได้ผู้เล่นใหม่ที่ตัวเองต้องการทั้งหมด 3. ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างแมนยูไนเต็ดยังไม่ดีพอที่รุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัว แต่อาจจะคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 4. หลังจากคุมทีมครบ 2 ปี ผลงานจะตกต่ำลงตามสูตร ก่อนที่พี่แกจะมีปัญหากับเบื้องบน และบาดหมางกับลูกทีมบางคน จนถูกปลดออกจากตำแหน่งตามสูตร 5. สุดท้ายแมนยูไนเต็ดก็ต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เหมาะสมกว่านี้อยู่ดีนั่นแหละ เด็กผียังอยากเอานะ กันอยู่อีกหรือเปล่า เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดไม่อยากฟื้นฝอยหาตะเข็บเกี่ยวกับพฤติกรรมขาดความมืออาชีพของกองหน้ามาร์คัส แรชฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ก่อน เพราะเมื่อทำประตูเกมปราบวูฟ 4-3 วันนี้นิสัยแย่ๆนอกสนามถูกลืมทิ้ง ลูกหม้อวัย 26 ปีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังกลายเป็นบุคคลมลพิษ เพราะนอกจากผลงานในสนามขาดความสม่ำเสมอ พฤติกรรมนอกสนามก็ขยันปาร์ตี้จนเสียการเสียงาน เที่ยวล่าสุดแอบบินไปเมาถึงกรุงเบลฟาสต์ประเทศไอร์แลนด์เหนือ 2 วันติดจน hangover จึงอ้างเรื่องป่วยเบี้ยวซ้อมวันศุกร์สัปดาห์แต่มีคลิปหลุดเผยว่าเขาสังสรรค์เกินขอบเขตจนหมดสภาพ จึงหาข้ออ้างนอนพักอยู่บ้าน การกลับมาเคลียร์ใจกับต้นสังกัดและลงโทษวินัยเป็นการภายในทำให้แรดคืนตัวจริงเกมที่โมลินิวสเตเดียมทั้งยังเบิกประตูขึ้นนำ1-0 จนบั้นปลายคว้าชัยสำเร็จ ดังนั้น ETH จะทำลืมๆเรื่องที่เกิดเมื่อสัปดาห์ก่อน แน่นอนที่สุดเขาจำเป็นต้องทำประตูให้ได้ แต่มันก็เป็นการเข้าทำของทีมที่ยอดเยี่ยม การเปิดปากกับ MUTV ผู้เล่นหลายคนมีส่วนร่วมถ่ายบอลเปลี่ยนฝั่งและพังประตูสวย คิดว่าคุณได้เห็นความสม่ำเสมอของเขาตั้งแต่เกมก่อนๆทำประตูได้มา 3 เกมติด มีแอสซิสต์อีก คิดว่าตลอด 3-4 เกมลีกที่ผ่านมามีอิทธิพล แรชฟอร์ดทำประตูในลีก 3 นัดติดหลังจากก่อนหน้านั้น 6 นัดเป้าสะอาด ไม่จบเจมี่คาราเกอร์จิกลิซานโดมาร์ติเนสซ้ำเตี้ยเกินรับมือลูกโด่ง คาราเกอร์อดีตกองหลังทีมลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน commentator ของลีกอังกฤษที่วิจารณ์ว่ามาร์ติเนสจะย้ายมาดับในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากเขามีส่วนสูงแค่5 ฟุต 9 นิ้ว ซึ่งเตี้ยเกินไปสำหรับการค้าแข้งในลีกเมืองผู้ดี อย่างไรก็ดีในซีซั่นแรกกับสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดอดีตสตาร์ทีมอาแจ็กโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและไม่ได้แสดงให้เห็นว่ารูปร่างของเขาเป็นอุปสรรคแต่อย่างใดต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้คาราเกอร์ออกโรงขอโทษดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินามาแล้วหนหนึ่งโดยยอมรับว่าเขามองผิดที่ปรามาสมาร์ติเนสกระทั่งล่าสุดเมื่อ1 กุมภาพันธ์หลังจากกองหลังเลือดฟ้าขาวหายเจ็บกลับมาลงเล่นให้ผีแดงได้อีกรอบอดีตพ่อค้าแข้งหงแดงกลับมาคอมเมนต์ขุนพลทีมผีแดงในทางลบอีกหนว่ามีรูปร่างที่เตี้ยเกินไปต่อการรับมือกับลูกเซตพีซผมเคยพูดแบบนั้นตอนที่แมนเต็ดเซ็นสัญญากับเขาแต่ผมกังวลลิซาโดมาร์ติเนสสำหรับความสูงของเขาคาราเกอร์กล่าวกับสกายเบ็ต หากผมเป็นผู้จัดการทีมผมจะไม่ซื้อกองหลังตัวเล็กมันไม่ใช่เหตุผลที่เกี่ยวกับเขาเท่านั้นผมชอบเขาในฐานะนักเตะและเขามีสปิริตที่ดีเขาเล่นบอลได้ดีเขามีความดุดัน แต่แนวทางฟุตบอลในตอนนี้เปลี่ยนไปเมื่อ 20 ปีก่อนผมเคยเล่นเป็นฟูลแบ็กและปกติคุณจะมีแบ็กโฟร์หนึ่งในฟูลแบ็กของคุณจะสูงเพื่อเล่นลูกเซตพีซแต่ฟุตบอลตอนนี้ฟูลแบ็กเกือบเล่นเป็นปีกแล้วในทีมของคุณไม่มีนักเตะร่างใหญ่มากมายหลายรายเหมือนก่อนดังนั้นฟูลแบ็กของคุณไม่ต้องตัวใหญ่ที่สุดอีกต่อไป ผมคิดถึงลูกเซตพีซเสมอบางครั้งเซนเตอร์ฮาฟของคุณหรือแม้แต่กองหน้ามีกี่ทีมกันที่เน้นแท็กติกนี้มันไม่เกิดขึ้นมากนัก2เซนเตอร์ฮาฟของคุณต้องเล่นลูกเซตพีซอย่างน้อยคุณต้องมีนักเตะตัวสูง6ฟุต3นิ้วหรือ6ฟุต4นิ้ว2ราย ยังไม่เด็ดโดนใจ ดาบิด เดคา นายทวารจอมเก๋าปฏิเสธโอกาสที่จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังนอตติงแฮมฟอเรสต์ยื่นข้อเสนอให้พิจารณาช่วงตลาดฤดูหนาว สุดท้ายทัพเจ้าป่าต้องเบนเข็มไปเซ็นสัญญากับมัตเซลแทน นอตติงแฮมฟอเรสต์สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพยายามที่เซ็นสัญญากับดาบิด เดคาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่น่าเสียดายที่เขาปฏิเสธโอกาสย้ายมาเล่นกับทัพเจ้าป่า เดเคอาอำลาทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญากับสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ล่าสุด ในช่วงที่ผ่านมานักเตะมีข่าวกับหลายสโมสรรวมทั้งทีมจากซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่ตกลงปลงใจกับทีมไหนทั้งนั้น ดีแอธเลติกสื่อดังมาตรฐานสูงรายงานว่าฟอเรสต์ควานหาผู้รักษาประตูคนใหม่ช่วงตลาดฤดูหนาว โดยพวกเขาพยายามโน้มน้าวในทวารเลือดกระทิงดูวัย 33 ปี ให้ย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นซิตี้กราวแต่เดเคอาปฏิเสธความหวังดีดังกล่าว ทั้งนี้หลังจากที่เดเคอาไม่สนใจรับข้อเสนอของฟอเรสต์พวกเขาก็เลยเบนเข็มไปคว้าตัวมัตเซลโกชาวเบลเยียมวัย 31 ปีมาจากสตาร์บูด้วยค่าตัว 5.1 ล้านปอนด์ในช่วง deadline ตลาดพ่อค้าแข้งเดือนมกราคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ